อีกชุดหนึ่ง ให้ข้อเท็จจริงอีกชุดหนึ่งของประชาชนมาตลอดไม่เช่นนั้นแล้วทั้งบ้านทั้งเมืองก็จะได้ข้อมูล ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายเดียวแล้วก็เราจะสูญเสียมากกว่านี้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณทางช่อง 13 สยามไทยด้วยค่ะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์บอมมากนะครับผลงานก็ทำให้ศาลโลกต้องเลื่อนการพิจารณาครับเพราะนำรายชื่อไปถึง ห้าแสน ชื่อเพื่อจะคัดค้านศาลโลกซึ่งศาลโลกตกใจมากว่าเอ๊ะมีคนคัดค้านถึง ห้าแสน คนเชียวหรือเพราะรัฐบาลปิดหูปิดตาประชาชนครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่ เราอยากจะฟังเหลือเกินก็คือท่านพลอากาศโทวัชระเนี่ยครับวัชระฤทธาคดีท่าน ตำแหน่งสุดท้ายเลยคือเป็นประชาสัมพันธ์กลุ่มสยามนะครับได้ทำการ เดินขบวน เจ็ดชั่วโมงฮะเริ่มตั้งแต่เก้าโมงหนึ่งนาทีเลิกตอนสี่โมงก็เป็นการเดินขบวนที่สั้นที่สุดท่านเป็นประชาสัมพันธ์คนก็มาถามผมใหญ่เพราะท่านรุ่นเดียวกับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมบอกไม่ต้องถามหรอกเพราะว่ากลุ่มของท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์เนี่ยมาจากโคราชถึงสามสี่ร้อยเพิ่งจะลงรถไฟสามเสนบอกผมว่าเลิกแล้วเหรอมันไม่มีเรื่องไม่ได้เผาสถานีรถไฟมันซะเลยดีไหมผมบอกนี่นะมันจะติดคุกก็งานนี่นะครับโดยความรวดเร็วกลุ่มสันติอโศกก็ถามผมว่าเอ๊ะแล้วข้าวสารอาหารแห้งที่ซื้อมาจะเอาอยัางไงผมก็บอกว่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วว่าเป็นการชุมนุมที่สั้นที่สุดนะครับสั้นมากเลยเก้าโมงกันหนึ่งนาทีสี่โมงเป้งประกาศเลิกเลยนะครับก็อยากจะฟังจากท่านหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่มีโอกาสได้เจอกันตรงๆว่าจะถามคนฝากมาเยอะก็ตอบทุกสื่อเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะท่านตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับลูกจอมพลอากาศฟื้นรณภากาศฤทธาคดีครับครับเชิญครับ
ครับก็ขอกราบท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายแล้วก็ พล เรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับ ก็ประการแรกก็ดีใจนะครับที่ได้รับเชิญมาเป็น วิทยากรประจำสถานีวิทยุโทรทัศน์เสียงประชาชน ช่อง สิบสาม สยามไทยนะครับรวมพลคนรักชาติรับใช้แผ่นดินนะครับ ประการแรกเลยคือว่าได้เข้าไปในขบวนการองค์การพิทักษ์สยามนี่แบบฟลุกๆนะครับก็คือว่าเข้าไปใน Facebook แล้วเจอว่าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นการชุมนุมที่สนามม้าก็เลย โพสต์เข้าไปว่าจะไปด้วยนะครับก็มีคน เชิญให้เข้าไปร่วมด้วยแล้วก็บอกว่าจะให้เป็นวิทยากรนะครับให้เป็นวิทยากรด้วยผมก็นึกในใจบอกเออในชีวิตก็เคยเป็นอาจารย์นะครับแต่ไม่เคยขึ้นเวทีนะครับก็ท้าทายดีนะครับแต่วันนั้นก็มีอะไรวุ่นวายอยู่พอสมควรก็เดาได้จากประสบการณ์ชีวิตว่ามันต้องมีอะไรวุ่นวายกันในองค์การพิทักษ์สยามนะครับไม่มากก็น้อย แล้วมันก็จริงนะฮะเพราะว่าผมเองไม่ได้ศึกษาในรายละเอียดเกี่ยวกับองค์การนี้เพียงแต่ว่ามีอุดมการณ์ที่จะเข้าร่วมนะครับเพื่อที่จะต่อต้านกับความสามารถของรัฐบาลนี้นะครับจึงได้รับปากว่าจะ ขึ้นไปเป็นวิทยากรบนเวทีนะครับ ก็เลือกเลือกเลือกเรื่องที่ถนัดนะครับก็คือเรื่องของการ การที่รัฐบาลนี้อนุญาตให้สหรัฐเข้ามาใช้ฐานทัพที่อุตภเปานะครับซึ่งก็มาพูดที่สถานีวิทยุนี้หลายครั้งนะครับ วันนั้นก็เลือก select นะครับเลือก topic นี้ขึ้นไปพูดนะครับแต่ โชคร้ายในชีวิตถึงงานครับคือพูดหลังจากที่ดรเสรีวงษ์มณฑาพูดนะครับก็เลยต้องถามตัวเองว่ามันท้าทายขนาดไหนเนี่ยนะเราจะปลุกได้ไหมเนี่ยนะครับแต่โอเคก็นึกในใจบอกไหนๆมาแล้วก็ต้องสู้สักตั้งหนึ่งนะครับก็โอเคนะครับก็สำเร็จด้วยดีนะฮะก็หมายความว่าก็สร้าง ก็สร้างเสียงอะไรได้บ้างนะครับแต่ในที่สุดแล้วเมื่อ กลับเข้ามาที่สนามม้าเขาบอกว่าโอเคท่านวัชระเป็นท่านหนึ่งที่ได้รับเลือกที่จะเป็นโฆษกนะครับผมเองก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับตำแหน่งนี้เพราะว่ารู้ว่ามันก็ต้องหนักหนาสากันเพราะว่าไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนนะฮะแต่ก็ ศึกษาทันทีว่าหน้าที่โฆษกจะต้องทำอะไรแล้วก็เขียน job description ไว้เผื่อว่าจะต้องมอบหมายให้นะครับแล้วก็วางแผนนะครับแต่เมื่อเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยนะครับถึงได้รู้ว่ามันมีความหลวมๆอยู่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตามที่ ทราบทราบกันนะฮะว่า เอกภาพมันไม่มีนะอย่างแท้จริงนะครับเอกภาพไม่มีแท้จริง มันมีหลายๆความคิดที่ไม่ถูก รวมกันแล้วสร้างให้เป็นปึกแผ่นนะครับผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือ หนึ่ง ถ่ายทอดนะครับความรู้สึกนึกคิด ของคนหลายคนในองค์การให้กับสื่อทราบสองครับก็สร้างสงครามจิตวิทยานะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าการชุมนุมครั้งนี้นะครับเป็นไปตามลักษณะของประชาธิปไตยในมาตรา หกสิบสาม ก็ดีนะครับ หรือ หลักการของการชุมนุมตามนโยบายของ ประธานองค์การคือพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะครับว่าหนึ่งไม่เคลื่อนย้ายไม่ ไม่เคลื่อนที่นะครับไม่ยืดเยื้อนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือว่าให้มีความปลอดภัยนะครับเราก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็สื่อสารให้นะครับแต่เช้าวันนั้นเนี่ยมันมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้น นะครับหลายๆส่วนนะครับ ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยก็ดีนะครับอันนี้เราจะไม่ ลงไปในรายละเอียดลึกกันแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่า ประการแรกเลยก็ต้อง บอกไปว่าทางตำรวจเนี่ยนะครับเขามีแผนที่จะใช้ความรุนแรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าประมาณ แปดโมงยี่สิบ ซึ่ง คุณไทยกรกับคุณชัยพันธ์เนี่ยเป็นโฆษกนะครับที่ได้รับแต่งตั้งจาก ที่ประชุมนะฮะผมเนี่ยเป็นตัวเสริมนะครับทั้งไทยกรชัยพันธ์บอกท่านราชาต้องขึ้นมาช่วยด้วยเพราะสองคนนั้นไม่อยู่นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็เลยต้องขึ้นไป พูดบนเวทีอีกเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เรารู้เลยว่าตำรวจจะใช้ความรุนแรงนะครับแล้ว ท่านแซมบินมาบอกผมเองว่า เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาก่อนนะฮะว่าตำรวจเปิดฉากด้วยการยิงแก๊สน้ำตาขณะที่การชุมนุมยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ แล้วก็ มีการปิดกั้น ให้เข้าแค่สองทางปิดทางสะพานมัฆวานผมก็บอกกับตัวผมเองนะครับยังไม่ได้ขยายแนวคิดนี้บอกว่านั่นแหละตำรวจเขา ต้องการที่จะนับคนนะครับต้องการที่จะนับคนหรือประมาณการว่าคนเข้ามาอยู่ในบล็อกนี้เท่าไหร่แต่ขณะเดียวกันทางฝ่ายตำรวจบอกว่าถ้าคนเต็มนะครับถนนราชดำเนินตั้งแต่ลานพระรูปทรงม้าลงไปถึง เขตที่เขากั้นไว้คือสะพานมัฆวานนะเขาจะเปิดให้แต่ผมบอกว่าไม่เป็นความจริงหรอกนะครับผมบอกเป็นไปไม่ได้ตำรวจมีแต่จะบีบเข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่มีประชาชนเริ่มเข้าทยอยเข้ามามากขึ้นนะครับ ก็มีการเหมือนกับจะไปผลักนะจะไปดันนะเพื่อจะเปิดทางให้คนที่อยู่อีกด้านหนึ่งของสะพานมัฆวานเนี่ยเข้ามานะครับตรงนั้นแหละครับเป็นจุดที่ ท่านแซมบินบอกเลยบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่าใช้ความรุนแรงด้วยการยิง แก๊สน้ำตาเข้ามาเป็น พูดง่ายว่าเป็น เยอะแล้วครับนะครับประมาณเกือบสี่สิบนัดนะฮะ ซึ่งตรงนี้ เหตุการณ์ก็เปลี่ยนไปแล้วครับเพราะว่า เราเองไม่ได้คิดว่าจะเกิดการ ใช้ความรุนแรงขั้นนั้นสอง มัน เป็นลักษณะของการ ปรามประชาชนไม่ให้เข้ามาร่วมนะครับเพราะฉะนั้นคนกรุงเทพเองก็เริ่มถอดใจนะครับถอดใจขณะที่คนต่างจังหวัดนั้นถูกสกัดนะครับถูกริดรอนความเสรีในการเดินทางก็เข้ามาร่วมช้านะครับ รวมทั้ง มีแนวคิดว่าน่าจะเกิดความรุนแรงขั้นรุนแรงมากนะครับขั้นรุนแรงมากซึ่ง ทาง ท่านแซมบินคงรายงานท่านท่านโพธิลักษณ์นะครับในสุดแล้วก็เกิดการตัดสินใจ ว่า ให้ยุติคือเกิดการตัดสินใจโดยพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เองว่าจะยุติการ ชุมนุมนะครับท่านก็ประกาศโดยที่ ท่านโพธิลักษณ์ได้ไป ขึ้นไปกล่าวไว้ก่อนนะฮะว่าเหตุการณ์เป็นลักษณะต่างๆนะครับซึ่งผมเอง ผมเองก็ประเมินในเชิง ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ ทักษิณนะครับซึ่งเป็นผู้บงการแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะซึ่งเป็น mastermind หรือว่าเป็น คนที่ดำเนินกลยุทธ์ครั้งนี้เพื่อที่จะชี้นำให้ ทาง กองบัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ดำเนินการซึ่งนี้เป็นคาดการณ์คาดเดาของผมว่าอาจจะนะครับอาจจะ มีการพิฆาต นะครับประชาชน เพื่อให้เป็นตัวอย่าง สองเพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้เกิด เหตุการณ์เช่นนี้ในอนาคตเพราะว่า รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคงจะ ทัดทานไม่ได้แน่นอนถ้าจะเกิด การชุมนุมบ่อยๆนะครับเพราะเธอเองไม่เคยผ่านประสบการณ์เช่นนี้มันน่ากลัวคนมาเป็น แสนๆเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมคิดว่ารัฐบาลนี้วางแผนไว้ก็คือว่า เขาตั้งใจที่จะนะครับริดรอน สิทธิของประชาชนขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญ ฉบับปี สองห้าศูนย์ กำหนดไว้ในมาตรา หกสิบสาม ว่า นะครับ มวลชนมีสิทธิ์ที่จะชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ ครับถ้าเขาสามารถทำให้ ม็อบของเสอ้ายนะครับเป็นม็อบ ที่ไม่ชอบธรรมนะครับเป็นม็อบที่ ใช้อาวุธนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต จะทำให้ไม่มีม็อบอีกต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ การประเมินจากตัวผมตามที่พลเอกบรรณวิทย์ได้อยากจะให้ผมพูดให้ฟังนะครับแต่อย่างไรก็ตามคิดว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะครับเป็น ช่วงเวลาของความเลวร้าย มากๆที่รัฐบาลนี้ได้ดำเนิน การบริหารราชการแผ่นดินแบบ ที่เราคงจะยอมรับไม่ได้กันอีกต่อไปนะครับเราคงจะต้อง รวบรวมพลังที่จะแสดงให้เห็นถึงความต้องการของ ประชาชนในประเทศนี้ นะครับถึงแม้ว่า ตัวรัฐบาลนี้มาบอกว่ามีเสียงสนับสนุนถึง สิบห้า ล้านเสียงนั้นผมคิดว่ามันเป็นตัวเลขที่ถูกซื้อขึ้นมาก็ดีถูกสร้างขึ้นมาก็ดีนะครับเพราะรัฐบาลนี้มีความสามารถในการสร้างภาพนะครับสร้างภาพโกหก อันนี้เป็นความถนัดของรัฐบาลนี้แม้กระทั่งการซื้อโพลนะครับซึ่งผมโจมตีหลายครั้งโดยเฉพาะ เอ่ยอีกครั้งอีกเอ่ยก็ได้ครับคือ เอ แบค โพลเนี่ยนะครับทุกครั้งออกมาก็จะพูดที่ในลักษณะที่มันสวนทางกับความเป็นจริงหรือ สวนทางกับศีลธรรมอันดีนะครับเช่น โกหกนะครับไม่เป็นไร หากประชาชนได้ประโยชน์หรือตัวตนคนได้ประโยชน์อันนี้ผมว่าเป็นความเลวร้ายที่สุดในสังคมไทยและสังคมโลกนี้เลยว่าโกหกแล้วนะครับ เป็นที่ยอมรับได้นะครับก็ผมคิดว่า เราก็คงจะต้อง ดูนะครับแล้วก็เลิก เชื่อถือศรัทธา เอ แบค โพลนะครับอย่าง ด้วยเรียกว่า อย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับว่า มีแต่เชียร์นะครับทั้งๆที่ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นความเลวร้ายทั้งสิ้นในการบริหารราชการแผ่นดินครั้งนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอ อวยพรให้ท่านผู้ฟัง จงประสบแต่ความโชคดีในปีใหม่ นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านพลอากาศโทพัชระนะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ทราบว่าอะไรเกิดขึ้นท่านก็ได้ลาออกจากตำแหน่งประชาสัมพันธ์กลุ่มแล้วก็ เข้าใจว่าที่ประชุมคงเตรียมรับ ตำแหน่งใหม่ให้ท่านนะครับมีการชุมนุมครั้งต่อไปท่านจะเป็นหัวหน้ากลุ่มรับ แก๊สน้ำตา <laughs> แทนพ่อท่าน <laughs> อัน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 นี้ไปได้เลยครับ ท่านไม่ต้องไปกลัวนะครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บางบอนเนี่ยในอดีตเนี่ยผมจำคลับคล้ายคลับคลาถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็เฉลิมออกมาบอกด้วยแค่เก่งแต่เรื่องเพชรนะครับแกยืนอยู่แถวแถว เอ๊ะ คาสิโนจองชัยหรือไม่รู้ได้ไม่แน่นะครับก็ถ้าไม่จริงก็ออกมาบอกแต่ผมจำได้ว่าหน้าเหมือนนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นอดีตรองประธานสภาท่านได้ตำแหน่งประชาสัมพันธ์มาก่อนครับแต่ปรากฏว่าแป๊บเดียวท่านเด้งเชือกออกพ่อแม่พี่น้องถามว่าเอ็นนกรู้หรือเปล่า หรือได้สัญญาณอะไรหรือเปล่าขออนุญาตเชิญท่านอดีตรองประธานสภาครับท่านพิเชษครับทำไมท่านถึงออกไวเหลือเกินมาไวยิ่งกว่าปลาเกียวหนีอีกฮะใช่ครับ
ครับ เอ่อ นี่ถ่ายทอดสดเหรอฮะเรือระหวัดเทปอ๋อเหรอครับครับครับขออนุญาตท่านท่านบรรณวิทย์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ใช่ครับ
เอ่อท่านผู้ชมฮะ เอ่อ ต้องเรียนอย่างนี้ฮะคำถามที่ท่านบรรณวิทย์บอกว่าผมรู้หรืออย่างไรนะครับพอดีเหตุการณ์เนี่ยมีคนเสนอ อยากให้ผมทำหน้าที่เป็นโฆษกขององค์การพิทักษ์สยาม ผมก็แบ่งรับแบ่งสู้มาตั้งแต่ต้นนะครับโดยเหตุผลประการที่หนึ่งก็คือว่าผมเกรงว่าจะทำหน้าที่ได้ไม่ดีเนื่องจากเวลาเนี่ยนะครับ มันเรารู้ตัวว่าเราไม่อาจจะทุ่มเทได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นนั่นเหตุผลประการแรกเลยนะครับสำคัญ เหตุผลประการที่สองเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเอ่อมันยังมีคนอีกหลายคนนะที่ ที่